ในคลิปนี้จะเป็นวิธีการเช็คนะครับว่าเพื่อนคนนั้นในแอปพลิเคชัน Line ของเราเนี่ยเขาบล็อกเราไปแล้วหรือยังนะครับเขายังเป็นเพื่อนกับเราอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวอย่างในที่นี้นะครับบัญชี LINE บัญชีนี้ของผมนะครับก็คือบัญชีนายตึงหนืดนั่นเองนะครับได้บล็อกไลน์ของผมไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสถานะมันขึ้นว่าบล็อกแล้วนั่นเองนะครับเอาละครับและวิธีการเช็คก็มีด้วยกัน2วิธีครับวิธีแรกก็คือชวนเพื่อนคนนั้นที่เราสงสัยว่าบล็อกเราแล้วเนี่ยเข้ากลุ่มสักกลุ่มหนึ่งนะครับเราก็เข้ามาในแอปพลิเคชัน Line เลยครับเลือกไปที่แชทกลุ่มของเรานั่นเองนะครับอย่างในที่นี้ผมอยู่ในแชทกลุ่มแล้วนะครับพอเราเข้ามาในแชทกลุ่มแล้วนะครับจากนั้นให้เราไปที่3ขีดที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นปุ่มเมนูด้านบนนะครับจะเห็นว่ามันมีปุ่มเมนูเชิญอยู่นะครับให้เรากดเข้าไปเลยพอกดเข้ามาในปุ่มเชิญแล้วนะครับเราจะอยู่หน้าเลือกเพื่อนในการเชิญเข้ากลุ่มนะครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปพิมพ์ค้นหาชื่อเพื่อนที่เราต้องการเช็คว่าเขาบล็อกเราแล้วหรือยังนะครับเอาละครับเราเจอรายชื่อเพื่อนแล้วนะครับซึ่งเพื่อนที่เราจะเชิญเข้ากลุ่มก็คือคนนี้ครับซึ่งคนนี้จริงๆแล้วอย่างที่ให้ผมดูไปอีกเครื่องหนึ่งแล้วว่าเขาได้บล็อกเราไปแล้วนะครับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งที่จะคล้ายกันเนี่ยผมจะเลือกด้วยนะครับก็คือเพื่อนคนนี้เนี่ยยังไม่ได้บล็อกนะครับซึ่งผมจะให้เพื่อนๆเห็นตัวอย่างครับเวลาที่เราเชิญเพื่อนคนไหนเข้ากลุ่มเนี่ยพอเราเชิญปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้ากลุ่มทันทีเลยครับมันจะขึ้นรายชื่อเพื่อนคนนั้นอยู่ในกลุ่มเลยแต่ถ้าเราเชิญไปแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าเพื่อนคนนั้นบล็อกเราแล้วครับเอาละครับหลังจากที่เราติ๊กเลือกเสร็จแล้วให้เรามากดปุ่มเชิญที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ เรียบร้อยครับสถานะเชิญเข้ากลุ่มเสร็จแล้วนะครับจากนั้นให้เรามาเช็คสมาชิกในกลุ่มนะครับโดยไปที่3ขีดบริเวณมุมขวาบนนะครับ แล้วก็ไปที่หัวข้อสมาชิกนะครับ แล้วเราก็จะพบว่าคนที่เราเชิญเนี่ยเข้ามาแค่คนเดียวก็คือคนนี้นะครับส่วนเจ้าคนนี้ที่ชื่อนายตึงหนืดเสื้อสีชมพูตรงนี้เนี่ยไม่ได้เข้ามานะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าไลน์นี้นะครับบล็อกไลน์ของเราไปแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้ง่ายๆเลยครับถ้าเราชวนเพื่อนคนไหนเข้ากลุ่มแล้วเนี่ยเขาไม่เด้งเข้ามาในสมาชิกแบบนี้เนี่ยแปลว่าไลน์นั้นเขาบล็อกเราไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถ้าเพียงเท่านี้ยังไม่แน่ใจนะครับยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือการส่งของขวัญบางอย่างให้ไลน์เพื่อนคนนั้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับย้อนกลับออกมาหน้าหลักแอปพลิเคชัน Line นะครับพอกลับมาที่หน้าหลักแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับจากนั้นให้เราสังเกตปุ่มเมนูด้านล่างครับแล้วให้ไปที่เมนูสุดท้ายครับก็คือ Wallet นั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาที่ Wallet แล้วนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกส่งของขวัญบางอย่างให้ไลน์เพื่อนคนที่เราต้องการเช็คนะครับอย่างในที่นี้ผมจะลองส่งของขวัญเป็นสติกเกอร์นะครับเราก็เข้าไปที่ร้านสติกเกอร์ได้เลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลือกสติกเกอร์สักลายหนึ่งนะครับ แล้วลองส่งให้เพื่อนคนนั้นนะครับ ผมเลือกเป็นอันนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มส่งเป็นของขวัญนะครับ เราก็กดส่งให้เพื่อนคนนั้นได้เลย พิมพ์ชื่อเพื่อนของเราไปเลยครับ โอเคครับ เจอเพื่อนคนนี้แล้วนะครับ ติ๊กเลือกนะครับ จากนั้นกดตกลงเพื่อส่งของขวัญได้เลยนะครับ พอกดตกลงส่งของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นบล็อกเราไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าไม่สามารถส่งของขวัญได้นะครับ ซึ่งมันจะมีข้อความบอกอีกว่าเพื่อนคนนี้ของเราอาจจะมีสติกเกอร์นี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆในไลน์นี้ของผมเนี่ยมันไม่มีสติกเกอร์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลองกับหลายๆสติกเกอร์ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นบล็อกเราไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้หมดเลยครับ ขึ้นว่าเราส่งไม่ได้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการเช็คว่าเพื่อนคนไหนในแอปพลิเคชัน Line ของเราได้บล็อกเราไปแล้วนั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของนายตึงหนืดฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ